แม่แก้วนอนอยู่แม่เอิ่นแก้วมาหยังน่ะ เอิ่นมาหยังแล้วเนี่ย
เอามาฝากแม่ไว้มื้อแม่สิพาไป
อุ้ย
เที่ยว
กำลังนอนนี่กำลังนอนแสบๆนี่รู้จักบ่แม่รู้จักบ่
นอนแต่เช้าจนเท่าเพล
อันนี้คานอนหลายนี่ให้แม่ได้นี่
เออกูสิไปล้างถ้วยแทนมึงดอก นางเอ้ย
เฮ้ย แม่
อันใหญ่เป็นแสเป็นเช้าแล้วเด้นาง บัดใดมึงสิเอา ผัวมาเลี้ยงย่าเลี้ยงแม่
หูย ก็อยากได้อยุหันแล้วผัวน่ะแต่ว่าเขาบ่มีมาจังเทือน่ะแม่
ให้กูให้ถามให้แม่ถามคักๆเนี่ยเถอะ
จ้าแม่
อันใหญ่เป็นสาวจังสี่แล้วมึงกัน บ่คิดคันเม็ดเล่มึงจังน้อยติ
ก็ถามว่าคิดขั้นเม็ดเล่บ่ก็คิดขั้นอยู่แต่ว่า เนาะแก้วญาติบ่มีผู้ใดเอาแก้วแม่แม่
แก้วเอ้ย
จ๋าแม่
จะไปคิดถอเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวนั่นแม่ว่า มันว่าเป็นตามีดอก
เอา
ผู้ใดสิมาโสตายนอนนะมึงกูถามแน่
แม่แก้วก็งามอยู่เด้
โอ้ยอย่าว่างามถอ แล้วเบิ่งวันพาปูนโยด
โอ้ย
<laughs>
หุยแม่
ให้อีหลานั่นเฝ้าเฮียนเด้อมือนี่เด้อ
จ้าแม่
แม่สิไปเก็บผลหมากรากไม้ไปตลาดมืออื่น
แม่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 แก้วอยากกินบักองุ่น
บางหุ่นแม่มาตั้งใส่
อยากกินแหม
มันมีแต่หมักแง้ว
กินบักแง้วก็ได้แม่เอาบักแง้วมากินน้ำเด้อ
เออเดี๋ยวแม่สิเก็บมาฝากอยู่เฮียนอย่าไปใส่มาใส่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ถาแม่เข้าใจบ่
โอเคแม่โอเค
โง่มามันอยู่เฮียนอยู่จัน
อย่าลืมบักแง้วด้วยแม่เด้อ เอ โตเรานี่อยู่ผู้เดียวซื้อว่าแก้วหน้าม้า อีแม่บอกว่าเฮาไงเป็นสาวแล้วเป็นอย่างเขาคือบ่หาผัว แต่ว่า เลื่อมไปหางตา คือเห็นอีหยังแดงๆอยู่ เสนาไอตา ไอตาไอตาไอตา มาเบิงซอยแก้วได้นี่มันเป็นหยังนี่สีแดงๆนี่แก้ว
นับแต่เสนาเท้าตามวาวพระปิ่นทอง
แก้วอยากรู้มันเป็นหยังอ่ะ
สายตาซองมองหาไปแสนอนี่เหลียวเห็นเฮียนหลังนี้มีคนหรือว่าบอเหลียวเฮียนหลังนี้มีคนหรือว่าบอ เฮ้ยอีปอบมึงเอ้ย
ไอ้
ไม่หยังละ
แก้วอยากรู้ว่าอันแดงๆน่ะมันเป็นหยังแก้วบ่กล้าย่างเข้าไปเบิ่ง
เดียมเดียงไม่หยัง
อือ
บ่มันไปจำเดียนเขาตีบาทนี่
ไอ้ไปเบิ่งไอ้แก้วแน่แก้วย่านน่ะ
กูน้ำหาวาวได้เดี๋ยวนี้
มันแม่นวาวอยู่บ่เฮ้ย เฮ้ย
เอาแก้ววาวขึ้นมาตกเงี้ยนโตนี่
เฮ้ย
ฮะ
อีหลีบ่นี่
เอาอีหามึงว่าปลาหมึกตี
โอ้ย
วาวตัวนี้
แก้วย่านไอ้ตาเบิ่งดีๆดู
อีปอบนี่ย่านวาว <laughs> ทลายความยานมีดยานผ่า โอ้ยจะมึงว่าพ่อน้อยแก้วเอ้ย ให้กูย่านหนามึงก็ย่านวาวเสียมาไข่ก็ติ
อุ้ย มันเป็นวาวอีหลีตัวนี้
วาวนี่แหละมาตกอย่างเงี้ยมึงได้จังไดนี่วาวองค์ไส้ปินท่องได้แก้วนี่เพิ่นบอกว่าขันผู้ใดเก็บวาวนี่ได้สีได้เพิ่นเป็นผัว
แท้บ่ ว้าย
เออ
แก้วสิมีผัวตีนี่
บอผู้เจ็บได้แหมกูได้เจ็บได้บ้างหันนี่
เอาไอ้ตาเก็บได้ไอ้ตาก็ให้แก้วตัว
โอ้ไอ้ตาพัน
มึงซื้อมาหยัง
โอ้ยหาปอบมึงไอ้จะมาเอิญซื้อกูเตรียมยศข้างในวงการ
ไอ้หา
มาเสนาเร็วๆเรียนตามวาวเขาหน่อย
องค์ไส้
ขาดฮอด
พ่อแล้วพ่อแล้ว
อยู่ใส่เดี๋ยวเนี่ยวาวเขา
ตกอยู่ไหนเฮียนอีแก้วนามา
ฮะ
โอ้
นามานามา
อีแก้วนามา พวกมันถือเหรียญอยู่พวกล่ะแม่มึงมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยพวกเบิ่งคุ้ยเหรียญวาวด้วยบ้านนี่
กูเป็นมาบักฮามึง
นี่เสนาหา
จ๋าเหอะ
เฮาบอกให้เรียนตามวาวเฮาเป็นหยังวาวเฮาก็ไปตกอยู่กับนั่งนี่ได้เหรอ
มันญาติเอาขน้อย
มันญาติเอา
พอตะลาเห็นเป็นวาวมันก็แลนดึงเอาไปเลยผู้ขาดึงน้ำกับท่าน
แล้วเป็นหยังก็เป็นญาติมา
มันญาติบ่ได้มันสันไงขน้อย
เฮามีทางเลือกให้เจ้า
โอ้ยแก้ววินน่ะ
สองทางเท่านั้น
สองทางแบบไหนกันหน่อย
ทางที่หนึ่ง ไปเลือกมาเอาไม้เฮาวาวน่ะ
เอามาให้พระองค์เนาะทางที่หนึ่ง
ทางที่สอง
ทางที่สอง
ก็ต้องไปเลือกไปเอาวาวมาเอาไม้เฮาคือเก่า
เอา ก็พระองค์ก็
มีสองทางเท่านั้น
อีแก้วมึงจะเรียนไปไกลปานนั่นเสียกที่ขาดอีก มันสิตกโพ้นท้องอีปอบมึงกูข้านไป
ไปเอาน้ำมันมาเดี๋ยวนี้เร็วๆ
แดนเซอร์บอกหนูแลนล่งเนาะ
ที่เขาเสียมันขาดมาโพ้นท้องลาแก้ว
แสดงว่าแก้วอยากได้ผัว
ลาแก้วลาไอ้เว้าน้ำดีๆเด้อลาเด้อ
จ้า
เดี๋ยวนี้องค์ไส้เป็นต้องพ้นออกห้อนเฮียสกลกายเป็นกระวนกระวายอุกบสบายในเนี่ยเพิ่นจากได้วาวนี่แห้งแห้งได้ละขึ้นวาวคนสละ
บอก
ฮะ
หันพระพี่ท้องอยากได้ให้พระพี่ท้องมาบอกกับแก้วเอ๊ะ
โอ้ยหลา
บอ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 
ให้อ้ายวายอ้ายกระวายละละ
บอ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 
ให้เพิ่นสละโอ้ยหาลงเรียกมึง
เอาอยากบอกกับพระพี่ท้องไม่ได้อยากบอกกับหมาหยุย
ใครอยู่มันว่าเป็นหมาอยู่กันหมาขี้เหี้ยนมึงโต๊ะไก่
บอบอบอพระพี่ท้องไม่ได้ผู้ให้ปานนี้ดอก
โอ้ยลา เว้าให้ก็แล้วเว้านั่นก็แล้วเนาะล่ะเอ้ย มึงถือเมายังว่ามึงเป็นบ่เงินเพียดเขียวเขาทั้งในปากมึงนั่น
กูอยากได้ผัวกูไม่ได้อยากเงินเห็ดแขวบักฮา
ที่ พระองค์บอกจะได้มันกับว่าให้ดอกเนี่ยบอกกับ คนบ่เตรียมเนาะคน 70 30พระองค์ไปเว้าเองโลดมันว่าหายคันพระองค์ไปเว้ามันสิให้อยู่คันหน่อย
เฮ้ยเนาะ เฮ็ดซ้ำนี่ก็บ่ได้
ไปพระองค์ไป
เฮ้ยยับไป
เส้นพระองค์คันว่าพระองค์เว้าได้ซะแล้ว
เชะ
มาอะไรคือหมาเถอะ
อุ้ย
มันอะไรจังซี่บ่
มันบ่ถือเอิ้น
เอา
มันซื้อแก้วมันซื้อแก้วมันซื้อแก้ว
ไอ้บาทไอ้บาท
เขาไล่มาจังไหน
คอยเป็นคน
ฮะไล่มา
เขาไล่มา
โอ้ไล่มาบ่ได้ไล่ดิ
บ่ได้อะไรบ่
เออบ่ได้ไล่เอิ้นดีๆเอิ้นดีๆพระองค์
ละ
เฮ้ย ขึ้นรอแถวะ
พระเอกเนาะอีปอบมึงก็ยังรอพระเอก
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ข่อยเว้าเนี่ย
นี่นะ
ชาติกูสิได้เป็นนางเอกคือโบกูแต่งโตคือเชี่ยนี่
มึงอยากว่าหลาย
เป็นหยัง
สุดเพชรสิบสุดใส่มาได้จักสุดอีผาก
ข่อยก็เลยได้เป็นนางเอกติแม่
เออ
เอา
เอา
ว่าไปวงไส้
5 4 3 2 1
ละ
เออ
ละ
จ้า
ขึ้นมาให้ไอ้ซะ
ขึ้นในเพิ่นสลาขึ้นในเพิ่นใส่แก้ว
โอ้ย มาขึ้นแล้วแก้วเป็นคนเก็บได้โน
โอ้ยเหลียวแต่ปะ
อ้าว
ไปเอาน้ำเขาก่อน
เล่นตามเลี้ยงมันพระองค์ก็ต้องบอกว่า เท่าสิให้นั่นให้นี่ก็ว่าไปสันตัว
คือง่ายแท้
โอ้ยเนาะ ไอ้กูเอาต่ออยู่ติดเลยเนี่ย
ว่าไปพระองค์ว่าไป
ทำทากัดเขียวยุ่มดากเอาแม่
ละ
จ้า
ละ
จ้าไอ้
ขึ้นมาไอ้ซะ
โอ้ย
โอ้ยอีปอบมึงไงไม่หยอม <laughs>
บักตา
เด็ก เด็กหน่อยหยอไปตะเบิงอยู่
เป็นหยังมาดิ
ผู้ใหญ่เห็ดไปตะขี้เดียด เอา
โอ้ยแก้วบ่ขึ้นแล้ว
เหตุจังไหนจังสิขึ้นมาไอ้เดี๋ยวนี้ฮะ
ขันอยากให้แก้วขึ้นวาว
เออ บอกคนไปละ
พระองค์ ก็ต้องไปบอกอีพ่ออีแม่พระองค์มาขอนักแก้วสนแล้ว
บังอาจ ปาดโท เรื่องแค่วาวซ้ำนี่
เออ
สิฮอดเสด็จพ่อเสด็จแม่เฮาบ่ได้เด็ดขาด
กัดสั่ง
เออ
คืนแมวดีๆซะเร็วๆ
ขึ้นไหนเพิ่นสลา
แก้วบอกขึ้น
ขึ้นสลาขึ้นสลา
แก้วอยากได้พระองค์เป็นผัว ขันพระองค์อยากได้วาวขึ้นพระองค์ก็ต้องไปบอกเสด็จพ่อเสด็จแม่มาขอแก้วไปอยู่นะ
หยุดเดี๋ยวนี้ เหลียวบังเสกเด็กหนาคือมาพญพม
เออ
เจ้ามาสั่งบังอาจขนาดนี้ฮะ
กะสั่ง ขันพระองค์อยากได้วาวขึ้นอีหลีพระองค์ก็ต้องไปบอกเสด็จพ่อเสด็จแม่พระองค์
เหตุจังใดเดี๋ยวนี้เสนาเขาเสียใจหนี
มาเอาแก้วไปอยู่ในเวียงในวังน้ำ
ตัวพระองค์ตัวไปเลยตัวว่าหามือสิมาขอมันตัวก็ทำมันบ่ให้เบา
ฮะ นำคุณไว้ในนำใส่ไว้นอก
เออเมียนใจดีสู้หมาเคยเห็นบ่เขาไม่ใจดีเออนั่นแหละเขา
โอ้ สู้เสีย
แก้วสิได้ผัว
ใจดีสู้มากมัน
อัน
แก้วสิได้ผัวแล้ว
เออตัว
ลาแก้ว
มือ เออมือได้ก็ได้มือ
ย่อมเบาดีกับแก้วระบอก
18 คำ
ฮะ
18 คำ
18 คำเดือน
เดือน
14
14สิมาขอมันบอก
ตัวมาเลยจี
ตัวมันเลยมันพอใจดอกมันพอใจกันดอกแต่ตาผัวมันมีเมียหน่อยมันยังบ่หูจัก
มึงคือรู้
แต่ข่อยกับว่าหูจักคือกัน
เสนา
แต่กูก็ยังไม่รู้บักฮา
เบิ้งดวงกับกูเนี่ย
ฮะ
มึงคือเบิ้งแมนแท้
อีพ่อแม่นตัว
เดี๋ยวแก้วไปเอาเงิน
ละ
เออ
กันข้างหนึ่ง
ขี้แก้วได้กูก็ต้องได้หรอวะ มาสองคนไหนผู้เดียวก็จะหนาด้านพอเดี๋ยวน้อง
ขอบคุณค่ะ
โอ้แต่ไข่แน่นอนใส่ชุดหัดไหลเลยบ่ได้เป็นพระเอก
เบิดไป จะฝ่าล่ำจะฝ่าล่ำ เออโอ้ ใบเขียวเก่าดอก ฝนตกอยู่ตั้งฝ่ามาไปหงตะพ่นพวกโอ้ย
โอ้ย ละ เอาสี่ซะ
อะ
เอาจังใด
สิ่งที่น้องนี่
อยากได้
ต้องการนี่พี่ต้องนี่ที่จัดให้น้อง
โหย
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเข้ามาใกล้ให้เฝ้าก่อน
เอา
อีหลาวางได้ก่อนอยากให้พ่อกับแม่นี่มาขออีหลาแม่นบ่
อยากให้พ่อก็แปลพระปิ่นทองมาขอน้องแก้วไปอยู่น้ำเสแล้ว
มือใดก่อน18ค่ำเดือนไหน เดือน
เดี๋ยวเสียมาขอ
14 เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้พระ
อีหลี
ยก
ปิ่นทองนี่เสียพ่อกับแม่นี่ยกขันหมากมาขออีหลาเลยโอเคบ่
โอเคค่ะพระปิ่นทองขสันเดี๋ยวแก้วไปเตรียม ของเตรียมของกันเด้อเดี๋ยวแก้วไปเตรียมกระเป๋าไปง่ายๆเลยไปอยู่กับพระปิ่นทองเด้อ
เอาว่าไอ้มานี่
เอาวางไปเลยเดี๋ยวไปเอากระเป๋าไปเอากระเป๋าก่อนแป๊บนึงกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
เอาให้เลยติ เอาให้เลยติ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มาเบิ่งสังขารจากของแล้วอีปอบ
เอา เขาล่ำแก้วนามาเด้
ลองศูนย์ลองศูนย์ลำเพินผู้หญิงลองศูนย์ลำเพินผู้หญิง
เดี๋ยว
ลองศูนย์ลองศูนย์
แล้วเบิ่งจากของแล้ว
เดี๋ยว ให้มาล่ำก่อนจังหน่อย
พ่อแต่แก้วหน้ามาได้ฟังพี่จาทะเล
ไอ้บ่ตัวดอกลาอีหลี
นางก็ดีใจแห้งเพิ่นสิมาเนาะเอาน้อง
เอาอีหลีลาเอาอีหลี
นางแหละพวกบาง ฮะ
ว่าไปโหลดดังแล้วล่ะว่าไปก็ได้คนก็ฟังหรอก
พ่อแต่แก้วหน้าบ้าได้ยินพี่จาทะเล
ลา ความเก่าที่ฟังหัน
ติ นางก็ดีใจแห้งเพิ่นสิมาเนาะเอาน้อง
อีหลีแหละล่ะ
ตามันรับไปไหนต่อวะ
แก้วสีเน่าเมื่อห้อง น้ำพีน้ำเปลี่ยนทอง ให้พี่มาแต่งดองหม่อมพนางอย่ารอซา
ไปแต่งงานกันต่อเขาไป
โอ้ยเด้อชายเด็กมาแล้วที่ลำบองจากก่อนเด้อเข้ามาจังจอนจอนเข้าใจแค้นตีนอย่าเป็นละมือเอ็นขาดถกว่าละย่อมือหนกใจพินดังทนป่าทนทนทน
แม่ แม่เอาจังสี่ซะ
กูถึงหงพอแห้งนะเด้นี่
ที่แรกพาปิ่นทองบอกว่าล่ำตอนเก็บวาวบัดนี้พาปิ่นทองมาเปลี่ยนก่อนล่ำไว้เป็นตอนได้วาว แม่ล่ำแทนหลานแน่เด้อแม่เอาล่องศูนย์ไหมค่ะอาจารย์
จื้อได้ปะเนาะ
มาติกาถึงแก้วกาลาลูกศิษย์ทานพระฤาษี กูเมาอีดีได้นี่
มอไกลดิ
จดเถอะ
โอ้ หีกูเพิ่งเวิบเพิ่งเวิบอยู่เดี๋ยวนี้บัดไดสุสิเตย
เอา จบแล้วพี่น้องเอาซ้ำนี่ละเอาไปเรียน EP ใหม่เนี่ย
เอา ได้เป็นนางเอกได้ออกซ้ำนี่ติ
EP 10จังเล็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เศร้าก่อนอาจารย์ โอ้ย
เดี๋ยว นี่แหละคณะอื้อเหรียญมันเป็นหมอลำมู
ขณะนี้เนี่ยบัดนี้
นี่แจ้งแม่นหมอลำมูนี่ลำมูโคตรเอาโลดผู้หนึ่งเกินผู้หนึ่งเดินมานี่แม่
<laughs>
มาตาไหนแท้
แม่ ข่
เขาเห็ดพ่อ
แต่งตัวแนวไหนนี่
อยคือ
เสียดาย
ฮะ
บอกโจทย์ด้วยล้ำแก้วนามา
เขาเห็ดพ่อเสียดายเขาเห็ดพ่อ
ฮะ
บ่แม่นล้ำเรื่องแก้วนาเสียเด้แล้ว
เสียดาย
บ่แม่น
เนี่ย ฮะ
เล่าเมืองจะคิดผิดจะคิดว่าเขาเหรียญป้านั่งเสียบ่ใหญ่
โอ้ย
อุ้ยนี่ก็เรียนโบราณโพดป้านั่งเสียบ่ นั่งแต่สมัยใดบุ
ขอนมัสการองค์พระฤาษี
มาตัดในหอดตอนนั้น
อ้าวกาญจนากนิกา ไม่อยากแต่เสาแต่เสียวทนองลา
เอาไปไงละบาดนี้
เขาบอก <laughs> หัวมารับขอนแก่นเลย
เอาไปไงละบาดนี้
เดี๋ยว องค์พระฤาษีมีอย่างผู้ขาดรับใช่เนาะพะยะค่ะ
ไม่อยากแต่เสาแต่เสียวทนองลา
เป็นรถพระฤาษีเป็นพระสงฆ์เขาสาดถวยสาดแกงใช่
กูฟังหัวล่ำทางสูกูฟังแหวงสี่ละจะเขาหาอีหยัง
เป็น
โอ้ยเอา พ่อไปไง
สมมาภาควนเนาะสมมา
สมมาภาคควร
เอาสมมาพา
ภาควนเนาะ
โลก
ควรกับพี่น้องครับ
ไอ้โพด
ตัวอย่าง
อันใดบ่ดีบ่ควรก็ขอกราบขอประทานอภัยเด้อมื้อนี้มาเล่นแซมเพิ่นก็ได้บ่ท่านได้ดังซ้ำเพิ่นดอก
ค่ะ
เขามาเรียนแกมเพิ่นเนาะเถาเย็นเนาะ
โอ้ย มวนปะนี่ล่ะ
ม่วนตาเฮาเหลียวพูนเขาเบี้ยสิไต
อีพี่นา
ฮะ
อีพี่นาอีพี่นา
อีพี่หนาเนาะ
อีพี่นากับอีซีคือเก่าล่ะ
จะได้ พร้อมบ้านหลังใหม่
อีเอ็นมันเป็นชีอยู่นี่นะ
เพิ่นเอิ้นมาคือเก่าแล้วล่ะ
เอา
เบิ่งแย่งกัน
มื้อนี้ ขอบคุณครับขอบคุณ PNC ครับจากกาฬสินธุ์ครับบิดรถมาตั้งแต่6 โมงแลงมาซอยการซอยงาน
จ้า
ลูกเต้าน้องลุง ยายหา
จาก อุดรพุ่น
อุไรพรจากอุดร200กว่ารถพี่น้องส่งการรถเนี่ยเด้อทีมงานเนาะก็ได้
ยายนกเอิ้นประซุ่มเขาว่าประซุ่มเป็นไหนหมู่เจ้าเกิดเบื้องรถ
<laughs> บิดรถมาหัวตะหอดอุดรตี
พออุดรปั๊บเอิ้นเลย
กำลังสิจอดรถ
เอิ้นก็มาแบบบ่ได้เกิดเพราะว่าคนเคยอยู่เคยกินน้ำกันก็
โอ้ย
มาซอยมาเบิ่งแย่งกันย่ำยากเนาะ
ติดตามผลงานครับ
มึงมาผู้ใดขับรถ
ผู้ใด
ปานดำคำคูน
<laughs> เอาละมายุติ
มา
กับแม่โม่สาว
พุ่นนั่งผู้คุยยัวอยู่พุ่น
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับแล้วก็ขอบคุณน้องนะครับ
เพชรนางเดียเมืองแกดำค่ะตลกนาฏศิลป์รอเอ็ด
<laughs> อันนี้บ่ไก่บ่ไก่ล่ะ
มีไรนาดค่ะลูกศิษย์ห้องเดียวกันเนาะไอพีเนาะ
มองเดียวกันมองเดียวกัน
มองเดียวกัน
โอ้ย
อาเต้ยบาดอาจารย์เฮา
มองเดียว เอาปะนี้เอาขึ้นมาศิลปินทั้งทุกผู้